เปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ใน เจ็ด วัน จากงานวิจัยโดยสถาบันระบุว่า บุคคลที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และได้รับการยอมรับในสังคมอย่างรวดเร็วนั้น มักจะเป็นบุคคลที่มีรูปร่าง หน้าตา และบุคลิกภาพที่ดี พบกับผลิตภัณฑ์ใหม่จากฝรั่งเศส ที่จะเปลี่ยนคุณให้ดูดีขึ้นได้ภายใน เจ็ด วัน หนึ่ง เซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาท พิเศษ ลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกต่อวัน ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส
ถึงช่วงสุดท้ายของรายการโอโอสวยสุขภาพดีแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างที่เราบอกไปแล้วว่า ในช่วงที่แล้ว
ค่ะ
ทิ้งท้ายกันไปด้วย
ว่าเอ่อ
นวัตกรรม ครั้งแรกของเมืองไทยนะคะที่จะเปลี่ยนโทษของแสงแดดให้กลายมาเป็นคุณประโยชน์แหมทำได้ยังไง
ค่ะ
ไม่ใช้สารเคมีด้วยนะ
ทำได้
เพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะที่สามารถทำได้
ธรรมชาติทำได้แล้วก็ถ้าทำได้ก็ทำได้ดีด้วยนะคะ
อ่าแน่นอนนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะแต่ไปพูดถึงโฟมล้างหน้าอีกนิดนึงดีกว่านะคะ
อ่า ค่ะ
ก็ย้ำอีกนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
มีส่วนผสมสำคัญนะคะ ที่จะช่วยบำรุงใบหน้าของคุณขณะที่ล้างหน้าอยู่ด้วย แล้วที่สำคัญไม่ก่อให้เกิดสารตกค้างบนใบหน้า
ค่ะ
ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงนะคะ คงความชุ่มชื้น
ค่ะ
แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยให้ผิวกระจ่างใสด้วย หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาทาครีมกันก่อน
ค่ะก่อนออกจากบ้านเนาะ
อืมนะคะ
อืม <laughs> ค่ะ
ก็ต้องมีการปกป้องผิวกันนิดนึง ไม่ใช่ว่าพอล้างหน้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเราจะออกไปเลย
ค่ะ
ก็ต้องผิวนั้นต้องได้รับการปกป้องด้วย
ใช
ยิ่งเมือง่ไทยเนี่ยอากาศไม่ค่อยดี
ถ้าออกไปเลย
ถ้าดิฉันอยู่ปารีสนะคะก็ว่าอย่าง
มันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็อาจจะต้องแบบว่าปกป้องผิวจากอากาศหนาวๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนค่ะ
ค่ะ
ต้องปกป้องผิวจากแสงแดด
บางวันร้อนก็ร้อนมากๆตอนนี้ก็หน้าอะไรเลยคะตอนนี้
อืม ร้อนมาวัก เมื่อวานมีฝนตกนะ
อ่า
แล้วก็ในช่วงนี้ฝนตก
จนเรางงๆว่าตอนนี้มันหน้าอะไรกันแน่
ฝนตกหนักมากนะคะ ทุกวันนะคะ
ค่ะ
ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วย แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ก่อนออกจากบ้านเราก็ต้องมีการปกป้องผิวค่ะ
ใช่แล้ว
จากแสงแดดมลภาวะต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งนอกเหนือจากการปกป้องแล้ว ถ้าช่วยบำรุงด้วยในเวลาเดียวกันเนี่ย
ก็จะดีมาก
อ่าแน่นอนนะคะ
<laughs> ค่ะ
ผู้หญิงหลายคนก็อยากได้อยู่แล้ว
อย่างที่เปียถามพี่โอไปช่วงที่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
ว่าถ้าต้องการครีมตัวหนึ่งอยากได้ยังไงมากที่สุด แล้วก็หมดเลยนะคะหน้าขาวไร้ริ้วรอยกระชับรูขุมขนอ่าขอให้
อืม ที่สำคัญจ่ายไม่แพงด้วย
ใช่ เราก็ตอบโจทย์ได้
อ่าใครบอกว่าของถูกและดีไม่มีในโลก
ไม่อ่า
แต่อันนี้ตอนนี้ยิ่งถ้าโทรมาในช่วงโปรโมชั่นเนี่ย
มีในโลก
รับรอง คุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะคะอ่ามาดูนะคะในส่วนของการปกป้องผิวในระหว่างวันกันบ้าง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แสงแดดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้หญิงนั้นค่อนข้างกลัวนะคะ เพราะว่าโทษของมันเนี่ยโดนแป๊บเดียวเนี่ยโทษระยะยาวเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าแห้ง เกิดริ้วรอยหยาบกร้าน
อ่า อย่าง
แล้วก็จุดด่างดำด้วย
ใช่ อย่างเปียะเลยค่ะพี่โอเป็นคนที่ก็กลัวเรื่องของผิวหมองคล้ำเพราะว่าถ้าสมมติไปโดนแดดตากแดดปุ๊บเนี่ย
อืม
มันจะหมองเราจะขาวยากเป็นคนที่บางคนถ้าเป็นคนที่คนผิวขาวมากๆใช่ไหมคะเขาจะโดนแดดแล้วมันจะแดงใช่ไหมอ่าแล้วมันก็จะเหมือนกับว่าลอกไปแล้วมันก็จะขาวเหมือนเดิม
อืม อืม อืม
อ่าแต่ว่าถ้าเป็นผิวประเภทแบบอย่างของเปียะขาวแบบว่าเหลืองอ่าก็จะ
อืม ดำแล้วดำเลย
ค่อน อ่าค่อนข้างจะฟื้นฟูยากนิดนึง
ดู ดูดสี
ประมาณนั้น
เป็นเป็นพวกดูดแสงอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
นะคะเอาละค่ะมาดูนะคะในครีม
อืม
day cream ของเราเมื่อสักครู่นี้เราก็แนะนำไปแล้วในส่วนของโฟมล้างหน้า
ค่ะ
มาดูกันที่ day cream กันบ้างนะคะ
ค่ะ
ในกระปุกเล็กๆแค่นี้นะคะ กี่มิลลิลิตรมิลลิกรัม
เห็นว่าเป็น ไม่คือแบบว่าถ้ามองจากสายตาเห็นว่าเป็นแบบกระปุกเล็กๆแค่นี้นะคะแต่ว่าคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ามีขนาดสามสิบกรัม
ใช่
อ่าแล้วแบบว่า
เล็กๆนี่คือเทียบกับตัวดิฉันหรือเปล่า
ไม่ใช่ ดูมันเล็กไงว่าเอ้ยบางคุณผู้ชมบางคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยมัน จะคุ้มหรือเปล่าจะใช้ได้นานแค่ไหนนะคะสำหรับอย่างอ่าถ้าเป็นหน้าอย่างของเปียอืมใช้ได้ประมาณแบบสามเดือนเลยนะ
อ่านะคะ โอ้ยแม่หน้าเล็ก
ไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้พูดตามหลักความจริง
อ่านะคะบอกว่ากระปุกนี้เนี่ยแหละค่ะที่มีส่วนสกัดจากธรรมชาตินะคะที่สำคัญสองตัวด้วยกันก็คือสกัดมาจากถั่วแล้วก็ลูกยอซึ่งถั่วแล้วก็ลูกยอปกติเราอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นหูนักนะคะในการเอามาทำเป็นครีมส่วนมากจะเน้นในเรื่องของเป็นอาหารการกินซะมากกว่า
อ่าค่ะ ค่ะ ใช
แต่ว่าในถั่วและลูกยอก็มีสารที่สำคัญนะคะที่จะช่วยทำให้
่
เป็นการฟื้นฟูบำรุงผิวหน้าแล้วก็ปกป้องผิวหน้าด้วยมาดูถั่วกันก่อนนะคะมีสารสกัดที่สำคัญค่ะซึ่งจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะทำให้ไปซ่อมแซมผิว
ค่ะ
ในที่มันมีริ้วรอยนะ
อืม ดีเลยนะคะ
อืมถูกต้องค่ะแล้วก็
ค่ะ
นอกจากจะซ่อมแซมผิวแล้วนะคะก็ยังมีการกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจนด้วยเพื่อมาทำให้ริ้วรอยนั้นดูตื้นขึ้นนะคะริ้วรอยนั้นลดเลือนลงไป
ค่ะ อันนั้น
อันนี้เป็นส่วนของถั่วอย่างเดียวนะ
อ่าพูดถึงคอลลาเจนนิดนึงพี่โอในปัจจุบัน
ค่ะ
เรียกว่าก็เป็นที่ต้องการของคุณผู้หญิง
อืม
มากๆนะไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมในเอ่ออะไรก็ตาม
ปลาทะเลนะคะที่หลายๆคนก็บอกเอ้ยคอลลาเจนมีในปลาทะเล
ใช่แล้วก็เดี๋ยวนี้ต้องมาผสมในน้ำอะไรในเซเว่นนะ
อ่า นะคะเพราะว่าแบบ
ก็ต้องมีน้ำที่ผสมคอลลาเจน
ถึงขั้นกินแล้วให้สวยขึ้นแต่ว่าไม่ได้ต้องต้องกินกันเท่าไหร่นะคะแต่ว่าใครจะรู้ว่าถั่วเนี่ยค่ะที่เราเอาสารสกัดจากถั่วมาใส่ลงในครีมตัวนี้นะคะแล้วจะช่วยกระตุ้นให้การเกิดการสร้างคอลลาเจนในผิวหนังของเรานะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะ
ก็ไม่ต้องไปกินไปอะไรแต่ว่าเป็นการกระตุ้นสร้างคอลลาเจน
ทานลงไปค่ะ
นะคะและส่วนประกอบสำคัญอีกหนึ่งตัวนะคะเป็นสารสกัดจากลูกยอค่ะตัวนี้สำคัญมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่เราบอกว่าเป็นนวัตกรรมแรกของเมืองไทยนะคะที่
ที่ยังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน
ในเมืองไทย
ในเมืองไทยค่ะ
นะคะ ซึ่งจะเปลี่ยนเอา
ค่ะ
โทษของแสงแดดให้มาเป็นคุณประโยชน์ก็เป็นการดูดเอา รังสี ยู วี นะคะที่มีอยู่ในแสงแดดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็พอดูดมาแล้วก็ตัวลูกยอเนี่ยนะคะจะไปกระตุ้นในการปล่อย
ค่ะ ค่ะ
แสง ยู วี เอ่อแสงสีแดงในรังสี ยู วี นะคะแล้วตัวแสงสีแดงเนี่ยนะคะจะเป็นตัวที่กระตุ้นในการสร้างอิลาสตินซึ่งอยู่ภายใต้ชั้นผิวหนังนะคะอิลาสตินก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วทำให้ผิวหน้านั้นยืดหยุ่นเต่งตึง
ค่ะ อืมมันอยู่ข้างในผิวหน้าเรา
ใช่ค่ะเป็นเส้นใยที่อยู่ภายใต้ชั้นผิวหนังของหน้าเรานี่เองนะคะ
ค่ะ ค่ะ เหมือนเป็นตัวกำหนดทุกอย่างเลยว่า จะเหี่ยว
กำหนด กำหนดว่า
<laughs> คนเหี่ยว
เดินมาอายุเท่าไหร่
อ่า ใช่นะเลวร้ายมากๆค่ะ
นะคะ นะคะซึ่ง แน่นอนค่ะพอสองตัวมารวมกันนะคะก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดการสร้างทั้งคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินในผิวหนังของเราซึ่งถ้าเกิดว่าปกติทาไปธรรมดาเนี่ยมันก็ทำงานได้ดีอยู่แล้วนะบำรุงอยู่แล้วไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินอยู่แล้วแต่เมื่อโดนแดดนะคะครีมตัวนี้จะทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่ อืม อ่า คือว่าโดนแดดยิ่งดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็คือเราอาจจะไม่ต้องเดินแบบว่าหลบแดดเหมือนเมื่อก่อนนะคะที่แบบโอ๊ยเจอแดดไม่ได้นะคะเราต้องหลบ
ค่ะ ไปก่อนนะทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังแล้วก็วิ่งไปก่อนนะ
นะคะแต่ว่าอันนี้ถ้าโดนแดดเนี่ยเราก็สามารถที่จะ
อ่า ค่ะ
เดินได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าแดดเนี่ยจะช่วยให้ผิวเราสร้างอิลาสตินได้มากขึ้นนะคะจากการทาครีมที่มีส่วนสกัดจากลูกยอแล้วก็ถั่วของลาฟรองนั่นเอง
ค่ะ อ่
แหมพูดแล้วนะคะ ก็ต้องมีการทดลองให้คุณผู้ชมได้ชมกันซะหน่อยนะคะ
ทดลองค่ะ ค่ะ
ว่าเอ่อเป็นยังไง แล้วก็คุณผู้ชมที่มีผิวค่อนข้างมันนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย
ค่ะ
อืม
ก็ครีมนี้นะคะก็จะซึมซับซึมซับเข้าไปในผิวได้เอ่ออย่างรวดเร็วนะคะ
นี่นะคะทาลงไปแล้วนะคะ
อ่า เนื้อครีมเป็นยังไงบ้างคะพี่โอ
อ่าเนียนนุ่มมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญครีมของลาฟองเนี่ยซึมซาบเร็วแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวอย่างเช่นโฟมล้างหน้านะคะ ก็เหมาะกับทุกสภาพผิวเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
ในตัว day cream กับ night cream ก็เหมาะกับทุกสภาพผิวด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าสารพัดประโยชน์เราไม่ต้องแบบไปเลือกซื้อโอ๊ยอันนี้มันเหมาะกับหน้าเราไหม เพราะว่าเซตนี้นะคะใช้ได้ทุกสภาพผิวทุกเพศทุก